สวัสดีนะครับน้องทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะครับสำหรับความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่พี่โบ๊ทเองนะครับจะนำมาอธิบายให้น้องๆเนี่ยฟังเข้าใจง่ายๆในช่อง Meenakom ของเรานะครับวันนี้เราจะมาพูดในเรื่องของความรักกับวิทยาศาสตร์หลายคนเนี่ยถ้าเกิดว่ากำลังมีความรักอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็ลองมาฟังดูได้ว่าเอ๊ะวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันสามารถอธิบายความรักได้หรือเปล่านะครับพี่โบ๊ทเองเนี่ยก็ได้อ่านมาจากหนังสือ 500 ล้านปีของความรักโดยหมอเอลนะครับซึ่งมันเป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าได้ไปอ่านต่อเนี่ยก็จะได้ความรู้อย่างมากเลยนะครับคราวนี้ก่อนที่จะมีความรักเนี่ยน้องก็ต้องรู้สึกว่าถูกใจหรือว่าน้องสนใจอะไรบางอย่างถูกไหมเอ๊ะทำไมเราถึงชอบคนนี้ทำไมเราถึงถูกใจคนนี้เหลือเกินถ้าน้องๆลองสังเกตดูนะครับอาจจะแบบกำลังมองแฟนเราที่อยู่ข้างๆก็ได้หรือว่ามองคนที่เราคุยอยู่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมันมีกลไกอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ภายใต้นั้นหลักๆเลยเนี่ยทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเขาดูอะไรอันดับแรกสุดเลยก็คือหน้าตาถูกไหมเดินมาปุ๊บเนี่ย รู้สึกว่าถูกใจและรู้สึกว่าชอบใจแล้วไอ้ลักษณะต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็คือสุขภาพทางพันธุกรรมนั่นเองนะครับหรือว่า genetics health นะครับสมมติน้องๆผู้หญิงเห็นผู้ชายอ่านที่มีกล้ามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแบบแข็งแรงนะเต้นเก่งหรือว่าทำอะไรที่มันดูแบบ smart ถูกไหมครับน้องก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้น่าสนใจกว่าแบบว่าโอ้โหผอมกระลองกองถูกไหมฮะซึ่งไอ้พวกนี้มันบ่งบอกถึงว่าเฮ้ยเขามีลักษณะทางพันธุกรรมที่ดีอยู่ภายในตัวเขาในขณะเดียวกันผู้ชายเองนะครับก็จะเป็นไงก็ต้องมองผู้หญิงที่เป็นไงครับดูดีดูสวยผิวพรรณดีหน้าตาดีรูปร่างดีมันก็มาจากพื้นฐานที่ว่าการมีพันธุกรรมหรือมียีนที่ดีนั่นเองนะครับความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นเฉพาะในคนนะลักษณะแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้ก็เกิดขึ้นในสัตว์ด้วยเช่นกันนะครับอย่างเช่นนกยูงเองนะครับตัวผู้ก็ต้องแผนหางที่มันสวยงามถูกไหมครับเพื่อที่จะได้โชว์ว่าเฮ้ยฉันเนี่ยมีพันธุกรรมที่เจ๋งนะหรือแม้กระทั่งสิงโตเห็นไหมครับแสดงความแข็งแรงแสดงความเป็นเฮ้ยฉันเป็นจ่าฝูงนะอะไรแบบนี้นะครับหรือนกเพนกวินอย่างเงี้ยนะครับตัวไหนที่สามารถหาทรัพยากรได้ดีกว่าก็จะดึงดูดเพศหญิงให้สนใจได้มากกว่าถ้าน้องลองสังเกตพฤติกรรมที่เกิดอยู่ในคนกับพฤติกรรมที่อยู่ในสัตว์เนี่ยมันมีความเชื่อมโยงมันมีความ relate กันบางอย่างซึ่งตรงนี้แหละมันสามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ก็คือการที่มีพันธุกรรมที่ดีนั่นเองนะครับ นอกจากพันธุกรรมที่ดีแล้วเนี่ยนะครับในมุมของผู้หญิงก่อนนะผู้หญิงจะมองอะไรผู้ชายอีกก็จะมองว่าผู้ชายมีหนทางในการหาทรัพยากรที่ดีได้หรือเปล่าถ้าเป็นในสัตว์เนี่ยอาจจะมองในเรื่องของการหาอาหารเก่งหรือเปล่าหรือปกครองได้หรือเปล่าถ้าเป็นคนเราเนี่ยก็คือรวยเปล่าอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วมันมีเบื้องหลังอยู่ก็คือว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายเนี่ยสามารถหาทรัพยากรได้มากกว่ามันก็ส่งผลต่อการที่ว่าลูกก็จะได้รับอาหารที่เพียงพอ ก็ได้อยู่แบบสุขสบาย ในขณะที่ผู้ชายเนี่ยเราก็จะมองว่าผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถในการให้ลูกได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเพศชายหรือว่าตัวผู้นะครับเพศเมียหรือว่าตัวเมียเนี่ยเราจะมองต่างกันมองสองมุมต่างกันน้องๆเรามาสังเกตดูว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ผู้ชายจะดูดีเมื่อไหร่ครับ มีอกผายไหล่ผึ่งถูกไหมครับ ดู smart ดูเท่ เวลาการแต่งตัวของผู้ชายก็จะเป็นยังไง ก็พยายามจะต้องดูชุดทหารดูชุดตำรวจอะไรพวกนี้เห็นไหมครับ ใส่สูทนี่เป็นไงฮะ ต้องดูแบบอกผายไหล่ผึ่งอะไรแบบนี้ถูกไหมฮะ เพราะว่าอะไร เพราะก็ต้องการที่จะแสดงพันธุกรรมแบบนี้ ซึ่งผู้หญิงอ่ะจะดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมีพันธุกรรมที่ดีไง มันก็เลยส่งผลถึงเรื่องของการแต่งตัวไปด้วย ผู้หญิงเองก็จะพยายามแต่งตัวโชว์สัดส่วนให้มันเห็นชัดเจน เห็นอกเห็นเอวเห็นสะโพกได้อย่างชัดเจนนะครับ มันก็บ่งบอกถึงการเจริญพันธุ์ที่จะสามารถสืบพันธุ์แล้วก็ให้ลูกกับผู้ชายได้ รวมถึงการใช้แอปฟรุ้งฟริ้งอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เราสามารถอธิบายได้ว่า เอ๊ะทำไมต้องใช้แอปในการที่จะแบบแต่งให้สวย เพราะว่ามันเป็นสัญชาตญาณลึกๆที่เกิดขึ้นมานะครับ มันก็เลยเป็นเหมือนจุดเชื่อมโยงกันระหว่าง2เพศ คราวนี้นะครับเรามาอธิบายในส่วนของการที่ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยจะเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์กันดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิทยาศาสตร์ในเชิงชีววิทยานิดหนึ่งนะครับ การที่เราเนี่ยจะมีรูปร่างทางกายภาพที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นอกผายไหล่ผึ่งนะครับ ผู้หญิงมีอกมีเอวมีสะโพกอะไรแบบนี้นะครับ มันก็เกิดจากฮอร์โมนนะครับ ซึ่งฮอร์โมนของเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนที่เด่นๆนะครับไม่เหมือนกัน ในกรณีของเพศชายเนี่ยก็จะมีฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเทสโทสเตอโรนนะครับซึ่งสร้างจาก testis หรือว่าอัณฑะนะครับ ส่วนถ้าเป็นในเพศหญิงเนี่ยก็จะเป็นฮอร์โมนที่ชื่อว่าเอสโตรเจนนะครับซึ่งสร้างจาก ovary หรือรังไข่นั่นเองนะครับ โดยทั้งฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยความจริงแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็มี แต่ว่าเรามีในปริมาณที่น้อยเพราะว่ามันอยู่ที่ต่อมหมวกไตชั้นนอกหรือ adrenal cortex นะครับ ผู้ชายของเราเนี่ยก็จะมีอัณฑะถูกไหมในขณะที่ผู้หญิงไม่มี เพราะฉะนั้นผู้ชายจะมีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่สูงกว่า ในขณะที่ผู้หญิงเนี่ยก็มีรังไข่ซึ่งผู้ชายไม่มี เพราะฉะนั้นผู้หญิงก็จะมีเอสโตรเจนที่สูงกว่านั่นเองนะครับไอฮอร์โมนตรงนี้นะครับมันก่อให้เกิดสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าลักษณะที่ 2 secondary sex characteristic นะครับก็คืออกผายไหล่ผึ่งนะครับมีหนวดเครานะครับเนี่ยมี jawline อะไรแบบนี้นะครับหรือว่าผู้หญิงเองนะครับก็จะมีอกมีเอวมีสะโพกอันนี้นะครับเพราะอันนี้ก็คือเป็นผลมาจากฮอร์โมนนั่นเองนะครับที่ไม่เท่ากันของทั้งสองเพศนะครับคราวนี้พอเรารู้สึกว่าเราชอบใจนะไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าความสามารถดูฐานะทางสังคมอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะขั้นถัดมาก็คือการจีบกันถูกไหมน้องลองสังเกตดูว่าการจีบกันเนี่ยมันก็จะมี basic อยู่ก็คืออะไรครับอย่างเช่น การพาไปกินข้าวถูกไหมครับการพาไปดูหนังนะครับการ take care อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ไอ้พวกเนี้ยนะครับถ้าสมมติว่าเราดูเฉพาะแค่ในคนอย่างเดียวเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นเรื่องปกตินี่เราจะจีบผู้หญิงสักคนนึงเราชอบผู้หญิงสักคนนึงเราก็พาเขาไปกินข้าวพาเขาไปดูหนังอะไรแบบนี้ถูกไหมครับแต่ว่าพฤติกรรมที่เราบอกว่าเอ้ยเราพาไปกินข้าวอะไรแบบนี้นะครับเราก็เจอในสัตว์เช่นกันนะฮะถ้าเราลองสังเกตดูว่าในสัตว์เองเนี่ยนะครับพฤติกรรมการที่จะให้อาหารกับอีกตัวนึงที่ไม่ใช่ตัวเองเนี่ยมันอุตส่าห์ไปหามาแล้วมันก็จะเอาไปให้อีกตัวนึงเนี่ยคือมันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เจอนะครับยกเว้นคู่ครองของมันหรือว่าตัวที่มันจะผสมพันธุ์ด้วยนะครับซึ่งอันนี้มันค่อนข้างเชื่อมโยงกันระหว่างมนุษย์แล้วก็ในสัตว์ทั่วๆไปเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่พี่จะบอกว่ามันมีความเป็นวิทยาศาสตร์ซ่อนอยู่ถัดมานะครับพอเราพาไปกินข้าวถูกไหมครับเราก็จะมีการคุยกันนะฮะมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันซึ่งการคุยกันการหยอกล้อกันไปมาการพูดจาอะไรแบบนี้มันก็เหมือนเป็นการที่เราอะกำลังประเมินอีกฝ่ายหนึ่งเช่นกันนะครับสมมุติว่าเราสนใจในเรื่องนี้แล้วเราลองถามเขาไปดูเราก็ดูปฏิกิริยาตอบโต้ซึ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมันก็คือการที่ต่างฝ่ายต่างประเมินซึ่งกันและกันว่าเฮ้ยเราทั้งสองคนเนี่ยมีความเข้ากันมีความลงตัวกันมากแค่ไหนนะครับถ้าเกิดว่าเราไปดูในสัตว์ก็คือการเกี้ยวพาราสีนั่นเองแสดงให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นในสิ่งที่เรามีอะไรแบบนี้นะครับอันนี้มันก็เหมือนเป็นพฤติกรรมที่เราเจอได้ทั้งในคนแล้วก็ในสัตว์นะครับถ้าน้องๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับน้องจะพบว่า ตั้งแต่เราชอบคอกันชอบในรูปร่างหน้าตามันบ่งบอกถึงอะไรนะครับแล้วมีการจีบกันมีการเกี้ยวพาราสีกันนะครับจนสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราได้รักกันนะครับทั้งสองคนเนี่ยรู้สึกว่าทุกๆอย่างมันลงตัวแล้วนะครับแล้วก็จะใช้ชีวิตคู่ด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับน้องก็จะได้ยินคำคำหนึ่งว่าเฮ้ยมันจะมีช่วงเขาเรียกว่าโปรโมชั่นถูกไหมครับชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้มองอะไรก็เป็นไงเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยก็สามารถที่จะเอาวิทยาศาสตร์เข้าไปจับได้เช่นกันนะครับรักโปรโมชั่นเนี่ยจะสังเกตว่าช่วงแรกเนี่ยจะเป็นไงฮะโอ้โหหอมหวานมากหลงกับอีกฝ่ายนึงมากอยากอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอยากจะแบบว่าใกล้ชิดกันตลอดเวลาอะไรแบบนี้นะครับช่วงโปรโมชั่นเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นในสัตว์นะครับมันก็คือเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้มีการสืบพันธุ์กันให้ได้เร็วที่สุดการสืบพันธุ์เนี่ยเป็นการส่งยีนต่อไปรุ่นถัดไปถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับช่วงโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นช่วงที่ทำให้มันเกิดการปฏิสนธินะฮะระหว่างไข่กับสเปิร์มให้ได้เร็วที่สุดเป็นการส่งต่อยีนไปให้ได้เร็วที่สุดนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาพลังงานนะเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นด้วยเพราะน้องนึกภาพดิถ้าเกิดว่ารักโปรโมชั่นเนี่ยมันอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยปฏิสนธิอย่างเดียวสืบพันธุ์อย่างเดียวมันก็จะไม่มีพลังเอาไปทำอย่างอื่นเลยถูกไหมครับไม่มีพลังในการเอามาเลี้ยงลูกไม่มีพลังในการที่จะออกล่าหาอาหารต่างๆหรือว่าดูแลอาณาเขตของตัวเองถ้าเป็นในคนก็เช่นกันนะครับนึกภาพว่าวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยมีแต่ช่วงโปรโมชั่นตลอดเวลาอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไปทำงานทำการไม่ต้องหาเงินไม่ต้องเลี้ยงลูกปัญหามันก็จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็จากที่พี่ได้อ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องนึงที่น่าสนใจก็คือ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฝ่ายชายอ่ะมักจะเป็นฝ่ายจีบผู้หญิง คือตรงนี้ก็สามารถอธิบายด้วยวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะพี่ใช้คำว่าส่วนใหญ่เนาะแต่ปัจจุบันเนี่ยมันก็อาจจะมีความหลากหลายมากขึ้นแล้วนะครับก็มีในกรณีที่ผู้หญิงจีบผู้ชายได้เหมือนกันนะแต่ว่าที่ส่วนมากเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะเป็นฝ่ายจีบผู้หญิงก่อนเพราะอะไรเพราะว่า เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าน้องดูเส้นทางของการลงทุนนะครับซึ่งเป็นการลงทุนทางเพศนะครับมันลงทุนไม่เท่ากันเพศชายเนี่ยนะครับลงทุนอย่างเดียวคือสเปิร์มผู้ชายสร้างสเปิร์มเนี่ยคือง่ายมากสร้างได้ตลอดช่วงชีวิตของมันเลยก็ว่าได้แต่น้องลองสังเกตดูในเพศหญิงเนี่ยต้องสร้างไข่ใช้พลังงานที่มากพอปฏิสนธิปุ๊บต้องตั้งท้องด้วยหลังจากตั้งท้องแล้วต้องเลี้ยงดูลูกด้วยผู้หญิงเนี่ยจะมีการ invest นะหรือการลงทุนเนี่ยพลังงานเนี่ยใช้พลังงานไปมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นน้องลองสังเกตดูนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะคิดเยอะเลือกเยอะเพราะว่าผู้หญิงลงทุนไปมากกว่าผู้ชายเพราะฉะนั้นนะครับผู้ชายอ่ะก็จึงต้องเริ่มจีบผู้หญิงก่อนนะแล้วก็ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะแสดงให้ว่าเนี่ยฉันน่ะเหมาะสมกับเธอแต่ว่าถ้าอย่างเช่นในสัตว์อย่างเงี้ยเช่นพวกชิมแปนซีอย่างเงี้ยอ่ะจะสังเกตว่าผู้หญิงก็จะเลือกอย่างแบบว่าเป็นจ่าฝูงนะมีความสามารถเยอะๆเพราะว่าสัตว์พวกนี้นะคะที่เป็นจ่าฝูงที่มีความแข็งแกร่งอะไรเงี้ยมันมีความสามารถที่จะหาอาหารได้มากกว่าอยู่แล้วถูกไหมมันมีความสามารถที่จะเข้าถึงอาหารได้ง่ายกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงเขาก็จะมองตรงนี้เป็นตัวเลือกอย่างหนึ่งด้วยหรือในพวกเพนกวินเองเนี่ยนะครับเพนกวินเองก็จะมองว่าเฮ้ยตัวผู้ตัวนี้นะครับมีความสามารถที่จะเอาก้อนหินเนี่ยเอาไปให้ผู้หญิงนะฮะซึ่งมันมีผลต่อการเอาไปสร้างเป็นรังนู่นนี่ไปตรงนี้มันก็เป็นความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์แล้วก็ในสัตว์นะครับผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่จะเลือกว่าเฮ้ยผู้ชายหรือตัวผู้ตัวนี้เหมาะกับฉันหรือเปล่าคราวนี้นะครับมันจะมีคำถามที่ว่าเอ๊ะแล้วความสวยความหล่อเนี่ยเราบอกกันได้จากอะไรนะครับบางคนก็บอกว่าอ้าวก็เป็นการที่ผมมองไปเนี่ยแล้วก็เขาสวยนะมองไปปุ๊บแล้วหล่อนะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าเรายกความรู้สึกหรืออารมณ์ตรงนั้นออกไปนะครับเราก็สามารถที่จะตัดสินได้จากอันที่1คือ symmetry ครับหรือว่าความสมมาตรนั่นเองนะฮะเขาพบว่านะครับมนุษย์ที่มีหน้าตาที่ซีกซ้ายซีกขวาสมมาตรกันเนี่ยมีแนวโน้มที่จะดูดีกว่าคนที่หน้าตาอาจจะไม่สมมาตรนะฮะระหว่างซ้ายขวาหรือแม้กระทั่งดูลักษณะของผิวพรรณเองนะฮะก็จะมีผลต่อการบอกถึงความสวยความหล่อได้ด้วยนะครับอ่ะคราวนี้ถ้าเกิดว่าเรามองว่าเป็นเพศบ้างล่ะถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเองเนี่ยนะครับก็อาจจะดู หน้าแบ๊วๆหน่อยเห็นไหมครับหน้าแบบกลมๆตาโตๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นน่ารักน่ารักอะไรไปนะครับแต่ในขณะที่ผู้ชายเป็นไงฮะก็จะต้องดูในลักษณะที่ว่าหน้าเรียวมีกรามมีจอลายชัดอะไรแบบนี้หน้าเข้มๆคมๆอะไรแบบนี้อันนี้ก็อาจจะบ่งบอกถึงความสวยความหล่อได้ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ หนังสือ 500 ล้านปีของความรักนะครับที่พี่โบ๊ทได้อ่านมาแล้วก็อยากจะนำตรงนี้มาแชร์ให้น้องๆฟังนะครับคือถ้าน้องๆเนี่ยสนใจนะน้องๆก็สามารถที่จะไปหาหนังสือนี้อ่านได้พี่รู้สึกว่าหนังสือนี้มีความรู้มากมายเลยที่ถ้าได้อ่านแล้วจะเป็นประโยชน์นะครับวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับบางคนจะมองมันเป็นเรื่องแบบตรรกะเป็นเรื่องใช้เหตุใช้ผลเป็นเรื่องที่แบบเข้าถึงได้ยากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถที่จะมองเรื่องอย่างเงี้ยแม้กระทั่งเรื่องความรักเนี่ยเราสามารถมองในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ได้ด้วยซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับพี่ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนเนี่ยเปิดใจแล้วก็เห็นว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับมันไม่ได้เข้าใจยากขนาดนั้นเนาะแต่มันสามารถที่จะอธิบายถึงสิ่งที่เกิดขึ้นต่างๆได้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับว่าถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองไปสามารถติดตามดูในหนังสือเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับที่ช่อง Meenakom เลยนะครับสวัสดีครับ